ศักดิ์พาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับ อันนี้คือเกาะ เกาะแรกนะครับที่ เรามานะครับ เกาะทะลุเนาะ นี่ครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับ ตั้งอยู่ในเกาะอ่าเสม็ดนั่นเองนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ ไผสีจะมาดำดูปะการังนะครับ นี่แหละนะครับ เกาะแรกนะครับ เบิ่งครับ ใสๆขาวๆสวยๆมวยๆเนาะ <laughs> นะครับ อ่ะ ครับ มาเที่ยวมาชมกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ วันพักผ่อนสมองเนาะผู้ใดอยากจะมาพักผ่อนนะเหตุงานเหตุการณ์ นะครับ อยากจะมาพักผ่อนก็มาได้นะครับ ครับ น้ำทะเลสวยๆเหมือนกันเนาะพ่อพี่น้องนะครับ เบิ่ง ดำดูปะการังนะครับ นะครับ เบิ่งน้ำใสๆ เนาะพ่อพี่น้องนะครับ ดำดูปะการัง ปลาใสๆเนาะคน สุดลูกหูลูกตาสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยเลยสวัสดีครับครับผมอ้อ นะครับ <laughs>
ลุงอยา
นี่นะ
บอกว่าอย่าถ่าย